สวัสดีค่ะ พบกับช่องกัญญาวีชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะออกไปธุระข้างนอกนะคะ มีธุระข้างนอกแป๊บหนึ่ง ก็จะมาตอบคอมเมนต์ให้ ลูกคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ก็บอกว่าป้าใช้ความรู้สึกส่วนตัวก็ว่ากันไป ป้าไม่ไปดูช่องอื่นบ้างนะคะ อาจจะได้เปิดโลกกว้างไม่หมกมุ่นกับเรื่อง คนคนเดียวนะคะ ก็ขอบใจนะที่ว่าเข้ามาคอมเมนต์แต่ว่าลูกก็ต้องมาฟังป้าเหมือนกันนะ ในเรื่องคดีนี้คดีของลุงพลนี่นะคะ ป้าเป็น เอฟ ซี ของลุงป้าบอกแล้วป้าเป็น เอฟ ซี ของลุงแล้วก็ป้าไม่ ไม่ได้ทำคลิปของลุง ลุงพลด้วยป้าก็ไม่ได้ทำคลิปของลุงพลด้วยนะนะคะป้าเพิ่งจะมาทำคลิปหลังที่ ศาลตัดสินมาแล้วลงไปรู้สึกสองสามคลิปนี่แหละไม่รู้กี่คลิปสามสี่คลิปประมาณนั้นนะคะเออ ป้าเป็น เอฟ ซี ลุงพลนะป้าก็ต้องมาให้กำลังใจลุงพลเพราะว่าป้านี่ ยังให้โอกาสลุงพลนะคะลูกเออป้ายังให้โอกาสลุงพลนี่มันเป็นแค่ศาลชั้นแรก นะคะศาลชั้นต้นนะคะอ่าลุงพลเขายังมีโอกาสต่อสู้ได้ไปอีกตั้งสองศาลนะคะศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานะคะคนเราเกิดมาอยู่ในโลกใบนี้นะคะคนเราอย่างน้อยๆต้องมีความยุติธรรมอยู่ในหัวใจจริงไหมลูกอ่าต้องมีความยุติธรรมอยู่ในหัวใจคนเราต้องให้โอกาสคนไม่ว่าใครคนไหนคนหนึ่งนะคะ ถ้ามันไม่เกินไปนะถ้ามันไม่เหนือบากว่าแรงเราก็ให้โอกาส คนให้โอกาสคนนี่มันดีนะ เราก็ต้องมาคิดย้อนถึงตัวเรานะสมมุติว่าเป็นลูกอย่างเงี้ยเจออย่างที่ลุงพลเจออยู่ตอนเนี้ย อ่าเจอ เหมือนที่ลุงพลเจออยู่ตอนเนี้ย แล้วก็ มีคนมาให้กำลังใจ นะคะเออสู้ต่อนะคะสู้ต่อสู้ให้ไปถึงศาลสุดท้าย ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่าค่อยมาว่ากันถ้าสมมุติว่าศาลเขายก สมมติว่าศาลเขายกอย่างเงี้ย แล้วเราไปว่าเขาไปด่าเขาไป ทับถมเขาอ่ะ ตรงนั้นเราจะมา แก้ตัวกันยังไงเราจะทำยังไงกับสิ่งที่เราว่าเขาไปก่อนโดยที่เขายังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองเลยว่า เขาผิด ตอนนี้แค่ศาลชั้นต้นนะยังไม่ถึงศาลอุทธรณ์เลย เราก็ต้องปล่อยให้เขา ไปตามขบวนการยุติธรรม ให้เขาทำไปก่อนพอถึงตอนนั้นถึงขบวนสุดท้ายถึงขบวนยุติธรรมศาลฎีกานะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันแต่ ที่ป้าพูดหมายถึงว่าป้าเนี่ยเป็น เอฟ ซี แล้วก็ป้ามอง ป้าเห็นนะคะเห็นทุกอย่างเพราะนักข่าวที่ลงไปอยู่ในพื้นที่เนี่ย กี่ช่องกี่ช่องอยู่ในนั้นหมด แต่ลูกนี่ไม่รู้จะได้ติดตามหรือเปล่า จะได้เห็นเหมือนที่ป้าเห็นหรือเปล่าตอนนั้นนะ ตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆแต่ถ้าลูกเข้าไปอยู่ในช่วงที่ เกิดเหตุการณ์ตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ ตั้งแต่แรกเริ่มที่เกิดเหตุการณ์มาเนี่ย ลูกก็จะได้รู้ ว่ามันเป็นยังไงและลูกอาจจะคิด นะอาจจะคิดไปเยอะกว่าป้าอีก แล้วก็ออก มาพูดกับป้าแบบนี้ป้าก็ดีใจนะคือมาเตือนเหมือนกับมาเตือนแต่ต้องเข้าใจนะ ป้านี่ เป็นคนชอบให้โอกาสคน คนไหนทำผิด ถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงป้าก็ให้อภัยแต่ถ้าสมมุติว่าเขาผิดมาก อ่าเหมือนชัยพลนี่ ศาลทางตำรวจเขาว่าผิดตอนนี้ศาลเขาตัดสินไปแล้วเราก็ต้องให้โอกาส ให้โอกาสเหมือนที่ป้าให้ ทุกๆคนที่เป็น เอฟ ซี ของเขาให้โอกาส แล้วเราไปดูกันช่วงสุดท้ายมันยังมีเวลาตรงนั้นจุดตรงนั้น ว่าเรื่องราวมันจะไปถึงไหน มันเป็นสิ่งที่ดี มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีการให้โอกาสคนมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ป้าก็ พูดให้ลูกฟังกันเท่านี้นะเพราะว่า ทุกอย่างเราต้องเปิดใจเปิดใจให้กว้าง ป้านั้นรับรู้ข่าวช่องอื่นป้าดูมาตลอดป้าดูหมดทุกช่องทุกช่องทุกช่อง ไม่ว่าช่องช่องใหญ่ช่องอะไรอะไม่ต้องมาพูดหรอกป้านี่ดูหมดทุกช่อง บางครั้งการทำข่าวการทำ สื่อแต่ละอย่าง ของเขาเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกัน ไอ้คนที่โจมตีก็มีคนที่ให้กำลังใจลุงก็มี มีทุกมีทุกทุกอย่างโจมตีก็มีให้กำลังใจก็มีออกมาวิเคราะห์ก็มี แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแต่เหมือนป้านี่ป้าเป็น เอฟ ซี และป้าก็มั่นใจ ป้ามั่นใจของป้าอย่างนี้แหละ เพราะว่าป้าเป็นคนติดตามมาถ้าป้าไม่ได้ดูข่าวตั้งแต่แรกเริ่ม ป้าก็จะไปเหมือนแนวเดียวกับ ที่ลูกออกมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันแต่นี่ป้าติดตามมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยแต่ป้าไม่ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับ ชีวิต ของลุงพลและป้า ป้าแตนน่ะ ป้าไม่ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับของพวกนี้แต่มาวันนี้ป้าก็ยังมั่นใจ นะป้าในป้าก็มั่นใจในเรื่องของป้าแหละ ป้าถึงได้ออกมาทำคลิปนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงพลและป้าแตน ป้าก็ไม่ได้ไปว่าใครว่าคนโน้นว่าคนนี้คนนั้นป้าไม่ได้ไปว่าใคร ป้าพูดในความคิดเห็นของป้า ป้ามั่นใจในความ รู้สึกของป้าว่ามันเป็นอย่างนี้ ป้าเป็นคนเปิดโลกกว้างให้โอกาสคนทุกคน ไม่ว่า คนนั้นเขาจะเป็นใครไม่ใช่เฉพาะลุงพลและป้าแตน ป้าเป็นคนอย่างนี้ ป้าเปิดใจกว้างตลอด แต่การที่ว่าลูกบอกว่าให้ไปดูช่องอื่นบ้างจะได้ไม่หมกมุ่นอยู่แค่คนคนเดียว ไม่ใช่ลูกเข้าใจผิดแล้ว เข้าใจผิดแล้ว สักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาตรงนั้น นะ เดี๋ยวเราก็ ค่อยมาคุยกันอีกทีนะคะ ตอนนี้ป้าให้โอกาสคน ลูกจะพูดยังไงก็ได้ป้าก็ไม่ว่าหรอกเพราะว่าทุกอย่างมันต้อง มีเวลาพิสูจน์ตัวเอง มันต้องพิสูจน์ตัวเองได้ของทุกอย่าง ถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งไหนที่เขายัดเยียดให้เราทำแล้วเราไม่ได้ทำนี่เราก็ต้องสู้ จริงไหม ป้าพูดคำนี้ถูกไหม สิ่งไหนที่เราไม่ได้ทำ แล้วมายัดเยียดความผิดให้เรานี่เราต้องสู้ไหม สู้ป้าก็ต้องสู้ สิ่งที่ป้าไม่ได้ทำแล้วก็มายัดเยียดมาให้ป้าทำป้าก็ต้องสู้ สู้กันนาทีสุดท้ายนี่ก็เหมือนกันรอจนถึงนาทีสุดท้ายเป็นกำลังใจไปถึงนาทีสุดท้าย เพราะว่าป้ามีความรู้สึกของป้า ป้าไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นนะใครจะคิดยังไงป้าไม่รู้แต่ว่าความรู้สึกของป้ามันเป็นอย่างนั้น อ่าคนเรามันมันความรู้สึกของเราอะความรู้สึกของเราอะเราคิดอย่างนี้พอถึงเวลาที่ไม่ได้เหมือนอย่างที่ใจเรามันคิดมันก็ธรรมดาปกติธรรมธรรมดานะที่เราก็ผิดหวัง ผิดหวังก็ผิดหวังไม่นาน แป๊บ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  ป้าเป็นคนให้โอกาสคนนะและทีนี้ป้าก็จะมาพูดเรื่องนึงอีกเรื่องนึง นะคะ ฝากให้คิด ฝากให้คิดไม่ว่า YouTube หรือว่า พวกเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายนะ เมื่อวานป้าก็ไปดูข่าวมาตอนนี้เจอกันเยอะนะคะอย่าเที่ยว อย่าเที่ยวไปคอมเมนต์อย่า เข้าไปพิมพ์กันมั่วๆแล้วเข้าไปแชร์ในสิ่งที่ เราคิดว่า สนุกมือมันมือแชร์แชร์แชร์อย่างเดียวแต่ตอนนี้เห็นไหม เนี่ยอย่าหาว่าป้าไม่ดูข่าวไม่เป็นไปดูช่องอื่นเมื่อวานอ่ะเจอกันเจอแน่นอน นะคะว่าพวกเรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายพวกแชร์ทั้งหลาย ไม่ว่าคุณจะใส่หน้ากากอวตารหรือว่าอะไรนะเดี๋ยวนี้ตำรวจก็เก่งมากและเรื่องนี้โดนกับคดีของตำรวจด้วยเออตำรวจเป็นผู้แจ้งด้วย ตำรวจเป็นผู้แจ้งด้วยก็เอาเรื่องเขาเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะ ประเภทว่าเข้าไปคอมเมนต์ด่านะเข้าไปคอมเมนต์ด่าบ้างเข้าไป แชร์บ้าง ทำให้เขาเสียหายก็ถือว่าหมิ่นประมาทเขาอะโดนกันเยอะนะเมื่อคืนไม่รู้นอนหลับหรือเปล่าคงจะได้ฟังข่าวกันแล้วแหละเมื่อวานอะที่เข้าไปคอมเมนต์กันอะ อ่า เป็นตำรวจใหญ่เป็นนายใหญ่ด้วย นะเออ ท่านมี ตำรวจมีลูกน้องของ ของของเขาเยอะแยะเขาสามารถสืบเสาะได้ให้คุณอวตงอวตารมาปิดหน้าปิดตามาพูดเนี่ย <laughs> หนีไม่พ้น ไม่รอดนะคะเมื่อวานก็เข้าไปดูข่าวทุกช่องทุกช่องทุกช่องอ่าก็ให้สัมภาษณ์มาอยู่ ท่านก็ให้สัมภาษณ์ อะไรแกเอาจริงและทีนี้ฝากเตือนนะคะอย่าไปคอมเมนต์ในสิ่งที่ไม่ดีเหมือนเหมือนกับป้านี่ ว่าให้อภัยทุกคน ป้าให้อภัยแต่อย่ามาด่าพ่อล่อแม่นะด่าพ่อล่อแม่ก็โดนเหมือนกันแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ออกไปซะ ออกจากออกจาก ช่องของป้าไปนะเลิกติดตามป้าไปก็ได้ป้าก็ไม่ได้ว่าเพราะว่า ป้าจริงๆอ่ะไม่ได้มีอาชีพทางเนี้ยไม่ได้มีอาชีพทาง ช่อง YouTube นะป้าก็มีธุรกิจอย่างอื่นของป้าทำเหมือนกันแต่ที่ป้ามาทำเนี่ยสี่ห้าคลิปเอง สี่ห้าคลิปเอง นะ ก็ฝากไว้แค่เพียงแค่นี้นะลูกนะเออเวลาจะไปคอมเมนต์ใครเนี่ยคอมเมนต์เหมือนป้านี่ไม่มีปัญหาหรอก เรามาคุยกันได้คอมเมนต์ช่องของป้านี่เรามาคุยกันได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าไปคอมเมนต์ช่องอื่นนี่ไม่ได้หยุดได้ก็หยุดนะหยุดไม่ได้แล้วเป็นเรื่องนะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนะ ยิ่งเอารูปไปตัดต่อนะคะยิ่งเอารูปไป จัดรูปของคนอื่นแล้วไปแปะลงหน้าจอนี่โดนหนักเลยนะเออ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นี่มันไม่ใช่ง่ายนะ ก็คลิปนี้ ก็มาพูดแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะออกไปธุระค่ะ คลิปนี้โอเคนี้นะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ